แต่เซตด่านแรมคินไปได้เลย ได้เลยในเมื่อทุกคนขอ no perk no add on เลยไหมล่ะ no add on ด้วยปะล่ะ ไม่ต้องไปใช้มันหรอก add on ก็แค่ชื่อ โอ้ ไปเลย เนี่ย ตัวโล้นๆเลย เซตด่านพอ เกาหลีตัวโล้นๆ แล้วดูเขาดิ อุปกรณ์ครบมือมาก <laughs> ถ้าเกิดเขาเกิดคนละเครื่องนะ ทุกคนคิดดูนะ ปั่นกันคนละเครื่องนะ สตาร์ทพร้อมกันอ่ะ 1 คน 3 เครื่อง โนเลย เออ ผี taste ดี <laughs> ผมเจออะไรวะเนี่ย ตึงๆมาเลย พี่ตื่นเต้น คนดูตื่นเต้น คนเล่นนะว่าไง คนเล่นนะ พี่เหมือนผมเลยกินน้ำเปล่าผสมเป๊ปซี่นี่ไง เอ้ย มีคนเหมือนกัน เจือจาง เจือจาง ผมอยากเลิกไง แต่ว่ายังไงอะ ไม่อยากให้มันกัดกระเพาะด้วย แล้วก็ไม่อยากกินหวานเกิน แล้วก็เลยแบบผสมเลยแล้วกัน คนเล่นไม่เหลือ <laughs> คนดูตื่นเต้น คนเล่นกุมขมับ <laughs> คุณธนพร เอาแล้ว คนเซตด่านว่าอย่างไร เอ้า ป่าหลบภัย เอ้า ไม่ได้ออกด่านเราเหรอ โดนเซอร์เซตด่านนี่หว่า ว้าวุ่นละ ไม่เป็นไร ไม่ออกด่านเราก็ไม่เป็นไร เราก็ชิวๆอยู่แล้วไง เฮ้ย ผมเจอรอยอะไร จุดจุดจุด จุดไปไหนวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอาคนก่อนดีกว่า quest ช่างมัน ผมโดนจูกครับทุกคน ผมโดนจูกแล้วแหละ เฮ้ย ผมปาไม่แม่น ไม่ได้เนี่ย เขาวนชิวเลย เขาวนชิวเลย เราเดินช้าด้วยไง นี่เรียบร้อยเต็มหน้า ทุบไม้ไปก่อน ไม่ทุบอะกระบองในมือไม่ทุบอะใช้เท้าทืบ ทืบไม้ พอเด็ดตัวตึง แล้วด่านนี้หินเยอะมากเลย ว่าอย่างไร ความโล่ง หนึ่งที โอ้โห โดนแค่ทีเดียวเองเหรอ คอเด็ด ตี คนดูบอกว่า กระบองก็ได้ <laughs> ไม่มีใครบอกอะไรทั้งนั้นแหละ กระบองหรือไม่กระบองอ่ะ ผมตีเลยไม่สน เออ กระบองก็แค่ชื่อ ควงไปทีนึงก่อน กระบองในมือขวาของเราต้องใช้แล้วแหละ <laughs> หนึ่งเครื่อง หนึ่งคนสองสามเครื่องผมว่า มีดไม่ต้องปาได้ไหมเกมเนี้ย คน เซนฆาตกรมา ผมไม่พังเครื่องด้วยทำไมอ่ะ ผมเอาคนอย่างเดียว อยากปั่นก็ปั่นไป ตี ปลาทำไมมีดเหลือแค่5อัน ตีเลยแล้วกัน ทั้งเครื่องก่อนไหมเครื่องจะเสร็จ เอาวะ หน้าตาเราคือแบบเหลืองๆเลยทุกคนตอนนี้ หน้าเหลือง หน้าดำคล้ำเครียด ฮิวเสร็จแล้วหรอ ฮิวตรงไหนอะ เฮ้ย เติมของก่อน เฮ้ยช่วยกันแล้ว คอเด็ด คอเด็ดจุกตึงนะเนี่ย ปาเลยแล้วกัน อุ้ยคอเด็ดจุกตึง คนนี้เล่นด้วยยาก โอ้โหพี่โดนแค่ 3-4 ที หวดเลยแล้วกัน โดนกระบองเหมือนเดิมคอเด็ด โดนกระบองเหมือนเดิมคอเด็ดเอ้ยเซเบอร์วอร์ดแต่เราไม่สนหรอกเราไล่ไปคนๆเถอะ ตอด เจออีกหนึ่งเครื่อง เฮ้ย โอ้ไม่โดน โดนจูบ้านเล็กก็คือจบ6อันสุดท้าย ไม่โดนเลยทุกคนยากมาก โอ้ my god เราเสียเวลาปาไปตั้งนานเฮ้ยแอบตู้เป็นตัว ดึงหลังก่อนเลย ของฟรีชอบ โอ้แขวนฟรีเลยแบบนี้ เนาะคอเด็ดเนาะ โอ้โหเขาถอนฮุกเรา คอเด็ดมันร้ายเกินเกมเนี้ย มีดมันทำอะไรได้ถามหน่อยมันปาได้ครับ แต่ถ้าคนหลบเป็นก็จบ เราจบเฮเลย เพราะเขาหลบเป็น มันปายากมากก้อนหินเยอะด้วย เมก หนึ่งที โดนกระบองไปก่อน ฆาตกรหลอก ฆาตกรหลอกไฟ หลอกเดินไปทั่วเราอะ เสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับเหลือเครื่องเดียวละ น่าจะมีคนไปช่วยกันแล้วนะ ก็เชย เฮ้ยเจอ ลาล่า เราจะเดินมาอย่างนี้ได้ไง ลาล่าตี นี่เอากระบองหวดไปก่อน เทรดกับเพื่อนเลยเหรอลาล่าเอาดีนะ ตี damage มันไม่มีเลยมันต้องเก็บชาร์จให้ครบอะครับ ต้องปาให้โดนกี่อันนี่แหละมันถึงจะใช้งานใช้การได้มันถึงจะเจ็บ เอาแล้วทำไมไม่ช่วยเพื่อนอ่ะเซเบิล เขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเขามีดิ้นฮุก โอ้โหพาวิ่งรอบ map คนนี้พาเราวิ่งรอบ map เลยครับทุกคน น่าจะมีนี่หรือเปล่าแทงหลังหรือเปล่า โช โชเดะก็บ้าแล้ว คนนี้กี่เฟสแล้วเนี่ยไม่ได้นับ2เฟส ไม่อยากพังเครื่องเลยพังไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโกรธแล้วนะเว้ย ไอ้เกาหลีบอกว่าโกรธแล้วนะเว้ย เครื่องระเบิดใส่ตา โกรธเลย ฆาตกรตัวนี้ว่ายังไง พอเดทเขาก็แกล้งเราอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมฮิวกัน ปาแกล้งไปงั้นแหละเหลือแค่อันเดียวมีดอะ ก็ regroup กันเสร็จเลยอะ พับไม้ก่อน พับไม้อย่างนี้หมายความว่าไง ไม่ใช่เม็กนี่หว่าชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ลาล่าคอปนี่ไงเข้าไปที่หลังก่อนหนึ่งที เม็ก เธอก็ปั่นไม่สนโลกเลยนะเม็กนะ เม็ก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  เม็กโทมัสเอาแล้วปล่อยเพื่อนตายหนึ่ง ตีไปที่หลังก่อนเม็กโทมัส ทำไมเขาไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ ฆาตกรไม่ได้เฝ้านะ ปล่อยเพื่อนตายเสย เม็ก2เฟสครับทุกคน ปั่นเครื่องนู้นเหรอ คลอเดต ลาล่า ตี หลอกไฟไปก่อน ทำเป็นหันมองซ้ายไงเราอะ เราหันมองซ้ายไปก่อน ไปก่อนอีกหนึ่งคน โอเคเขาช่วยกันแล้วครับ ไปดู สิ ฮิวเลยหรือเปล่า เม็ก วิ่งมาหาฆาตกรงี้หมายความว่าไงเม็ก ฆาตกรยัดเลย คำว่าไม้ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย เหลือคอเด็ด มาหาคอเด็ดก่อนนะถ้างั้นอะ เจอแล้วเป็นตัว ทำไรอยู่นี่อยู่นี่คอเด็ด ตี ตัวจูของทีมคอเด็ด คอเด็ดตัวจุก คนสุดท้ายเราได้ใช้มีดบ้างปะ ใช้แต่กระบองอย่างเดียวเลยเติมของก่อนแล้วกัน อันนะโดนโดนอย่างนี้โดน โดนนะอย่างนี้โดนนะ เอ้าไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนี่ เฮ้ยเฮ้ยปาไม่โดนเออแล้วโดน <laughs> โดนเฉย แล้วเม็กอยู่ไหนไม่รู้ดิทีนี้ เม็ก เม็กอยู่นี่ครับทุกคน ลุกขึ้นมาแล้วก็พับไม้ใส่ผมว่าไป เอาสักคนก็ดี <laughs> เดี๋ยวตึงเกินไปไหมไม่ต่างอะไรจากตอนเอา perk มาเลย ใช่ไหม ก็ ผมก็ไม่รู้นะต่างหรือเปล่า ต่างอยู่นะ ด้านขวาล่างจอเราก็โล่งๆไงเฮ้ย เมื่อกี้ท่อเปิดตรงนี้ <laughs>
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย